Uh-huh. Yeah. Ooh, yeah, yeah. Mm. หากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah goodbye จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีก ถ้าที่เธอไม่ค่อยดี ถ้าไม่พูดไม่กล่าว คิดถึงใครหรือเปล่า แต่คงต้องการคนที่เข้าใจ แต่คนนั้นเขาก็เป็นคนไม่เอาเอาคนที่หวังเขาก็ทำให้เสียเวลาเปล่าคนมาเลยอย่าทำอะไรไม่ก็คิดไม่ได้ผิดไปกันเราต้องไม่ลงไม่ได้ยินแต่ว่าฉันก็ไม่อินเพราะว่าเธอยังไม่ยิ้มจะอยู่ก็แต่เธอจะไม่เราไม่ต้องกินข้าวไม่เคยจะสอนหรอกคนประเภทนี้ผู้ชายด้วยกันมาดูออก He's being a jerk thug life oh my God Girl you deserve a better man but he's not ฉันอยู่ตรงนี้เฝ้ามองเธอเสมอ มีคนที่ดีมากมายรอบตัวเธอแต่เพียงหลับหูไม่ลืมตา เสียเวลากับคนห่วยๆให้ฉันได้เยียวยาสภาพจิตใจในกำลังป่วย Oh หากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah goodbye จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกเธอ ดอกไม้งามแม้มีสีสันหลากหลาย ผีเสื้อก็ยังบินจาก ทุกทุกคราที่ฉันเห็นน้ำตาของเธอทำให้ฉันลำบากใจจนนับละลายหากเปลี่ยนที่ยืนเข้าในใจของเธอให้ใครสักคน คนคนนั้นก็ควรทำให้เธอไม่ต้องกังวล หากมีฉันสัญญาว่าเธอจะไม่ต้องทุกข์ทน เธอก็รู้ว่าฉันหวังดีขนาดไหนเบื่อ bad bad แล้วแบบ goodbye บ้างไหม เจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah goodbye จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกหากว่าคืนนี้นอนหนาวจะยินดีให้ยืมฉันไปกอดปลอบดวงใจที่ปวดร้าวลืมเรื่องราวที่เขาทำ ให้เจ็บเจ็บก็ปล่อยเจ็บก็ปล่อยปล่อยเรื่องเขาแล้วมองฉันสักหน่อย What you see yeah goodbye จะไม่ทำให้เสียน้ำตาอีกหากว่าคืนนี้ นอนหนาว สวัสดีครับ สวัสดีครับผม KJ นะครับ เมื่อกี้มีใครรู้จักเพลงเมื่อกี้ไหมนะ โอ้สุดยอดเลยครับ ขอบคุณที่ฟังเพลงของผมนะครับถึงแม้ผมอาจจะยังไม่มีใครรู้จักมากเท่าไหร่ก็ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนวันนี้นะครับเพลงต่อไปครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งปล่อยออกมาครับผม เพลงนี้อยากจะให้ทุกคนได้รำลึกถึงความรักนะครับจริงๆงานงานนี้ก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความรัก แล้วก็จิตใจที่เผื่อแผ่เอื้ออาทรนะครับ ผมอยากจะมอบความรักที่เปรียบเสมือนออกซิเจนนะครับให้กับทุกคน เสมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ และจะทำให้เราไม่มีชีวิตอยู่ถ้าไม่มีมันนะครับขอมอบเพลงนี้ให้กับงานแพรวแล้วก็ทุกๆคนครับ ออกซิเจนครับ Oh, yeah. ฉันยังหายใจโดยไม่ต้องใช้ออกซิเจน รู้ไหม ว่าเพราะอะไร ถ้าเธอหายไปคงทำให้ฉันตายทั้งเป็น ต้องการเธอข้างกายอยู่เสมอ งดงามปานดวงดาราบนฉันฟากฟ้ายามราตรี ไม่มีดอกไม้ใดเลยจะสวยกว่าดอกนี้ เธอคือคนที่ฉันใฝ่หามานานแสนนาน นาน โอ้ที่รักเธอเป็นของขวัญที่ฟ้าประทาน มีคำมากมายเกินจะเอ่ยแทนคำว่ารักที่เชยแบบนั้น แค่เพียงให้ฉันได้พิสูจน์ว่ารักฉันดีกว่าใครทั้งนั้นขอ ให้เพลงของฉันแทนความรู้สึก Yeah จะคอยปรนเปรอไม่มีวันเบื่อ อ พูดจริงเพียงเธอเอ่ยขอพร้อมให้ทุกสิ่ง Come on uh, ชัดเจนก็คลั่งรักแบบไม่พักถึงเธอไม่สอนยังคลั่งนะมันน่านักเธอน่ารัก ฉันรักเธอเข้าใจไหมฉันนั่งนับความคลั่งรัก พยายามอย่างบ้าคลั่งฟ้าดินเป็นพยานให้นั่งบนไฟก็กล้านั่งอ่ะแขวนรูปเธอบนตึกใบหยกพรีเวดดิ้งที่ฮอกไกโด ซื้อที่ดินบนดวงจันทร์สร้างอัฒจันทร์มาชมดาวพราวแสงสวยสว่างข้างเคียงเธอ I'm so proud เธอคือของที่ฉันใฝ่หา มานานแสนนาน นานโอ้ที่รักเธอเป็นของขวัญที่ฟ้าประทาน มีคำมากมายเกินจะเอ่ยแทนคำว่ารักที่เชยแบบนั้น แค่เพียงให้ฉันได้พิสูจน์ ว่ารักฉันดีกว่าใครทั้งนั้นขอ ให้เพลงของฉันแทนความรู้สึก จะคอยปรนเปรอไม่มีวันเบื่อ พูดจริงเพียงเธอเอ่ยขอพร้อมให้ทุกสิ่ง ชัดเจน ออกซิเจนนะครับ เพลงใหม่ล่าสุดของผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ สามารถฟังได้แล้วใน Spotify หรือ Apple Music และ Streaming ทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผมเดี๋ยวต่อไป เจอกับพี่ชายของผมดีกว่าฮะ เป็นพี่ชายสุดที่รักของผม วันนี้เขาจะมาแรปไฟลุกให้กับทุกคนได้ฟังกัน ขอเชิญทุกคนพบกับ ICEACE
สยามขอเสียงคนโสดดังๆ Why I'm feel so lonely ฉันก็ไม่เข้าใจ Baby หากเธอเหงาแค่ทักทักทักมาบอกแต่ว่าเขาไม่รักรักรักเธอ Why I'm feel so lonely ฉันก็ไม่เข้าใจ Baby หากเธอเหงาแค่ทักทักทักมาบอกแต่ว่าเขาไม่รักให้ฉันรับมาก่อน Right ทำแต่งานฉันก็เลย alone แค่ต้องการให้เธอเข้ามา phone yeah คนขี้เหงาบอกคุยไม่นานแต่เธอมีเขาอยู่คงต้องรักกันอาจจะโดน รู้ว่ามันไม่ดีแต่ใจก็ยังรอเธอมีแค่ก็ยังยอมอ่ะคนมันเหงาไม่ทำงานยังอยากเข้าไปดูข้างไม่ยามนอน ตอนนี้ฉันเป็น sad boy เมื่อก่อนยอมรับว่าเคยเป็น bad guy message จากเธอก็ทำได้แค่คอยคอยอย่าให้เขามาคนที่แชทไลน์ก็พอ yeah ถ้าหากว่าคนนั้นของเธอเขาไม่ได้แค่ถ้าเกิดว่าวันหนึงเขาเมินไม่ค่อยดูแล เธอก็แค่โทรมาเหมือนเดิมฉันพอมาแทนและไม่ใช่แฟน That don't matter
ดูมือคนโสดดูมือมา
คืนนี้ฉันเหงาเดียวดายเหลือเกิน
ชูมือคนโสดชูมือมา
และวันพรุ่งนี้ก็คงเหมือนเดิมถ้าไม่มีเธอมาอยู่ตรงนี้
สู้มือคนโสดช่วยกันว่า one two
Why I feel so lonely ฉันก็ไม่เข้าใจ Baby หากเธอเหงาแค่ทักทักทักมาบอกแค่ว่าเขาไม่รักรักรักเธอ Why I feel so lonely ฉันก็ไม่เข้าใจ Baby หากเธอเหงาแค่ทักทักทักมาบอกเกิดว่าเขาไม่รักให้ฉันรับมาก่อน right อ่ะไม่อยาก alone อีกแล้วคำว่าคิดถึงที่จะพูดถึงฉันหรือว่าเธอลงถึงเขาจะคิดตั้งแต่หน้าผากไล่ลงไปจนถึงเมาก็หากคืนนี้เราอยู่ด้วยกันสองคนไปจนถึงเช้าโคตรจะดีดิ yeah ความจริงรู้ดีว่าเขาไม่มีสิทธิ์แต่หากยามราตรีเธอเหงาคนดี just wait a minute ที่เหงาคงเพราะความอยากเจอมันไม่มี limit แต่จะเกิดเป็นเขาเริ่มต้นที่เธอเหมือนเด็กปีสี่กับทีสิทธิ์ you get it yeah ถ้าเธอมาดูก็อาจจะเจอฉันอยู่ใน night club ฟาวิทมาคุยจะคิดถึงอยู่จนอยากจอง Fight Club ไม่ใช่วันทูที่อยู่ในสตูเพราะฉันนอนไม่หลับ I can't stop missing you คืนนี้ฉันเหงาเดียวดายเหลือเกินและวันพรุ่งนี้ก็คงเหมือนเดิมถ้าไม่มีเธอมาอยู่ตรงนี้ Why I feel so lonely ฉันก็ไม่เข้าใจ Baby หากเธอเหงาแค่ทักทักทักมาบอกแค่ว่าเขาไม่รักรักรักเธอ Why I feel so lonely ฉันก็ไม่เข้าใจ Baby หากเธอเหงาแค่ทักทักทักมาบอกเกิดว่าเขาไม่รักให้ฉันรับมาก่อน right ถ้าหากว่าคนนั้นของเธอเขาไม่ได้แค่ Yeah ในเขามันไม่คอยดูแลเธอก็แค่โทรมาเหมือนเดิมฉันพอมาแทนมันไม่ใช่แฟน That don't matter
สวัสดีทุกคนครับผมหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพันหากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพันหากพวกเรายังมีความสุขเอาหมดความทุกข์ได้ได้ทุกสิ่งอย่ามัวประวิงอะไรกันเราจงตบมือพันอ้าวเก่งนี่นะข้างล่าง <laughs> ทุกคนพร้อมวันนี้พร้อมไหมครับผมอ้าวพร้อมนะผม ICEACE นะครับผมจากรายการ Show Me The Money ทู นะครับผมก็วันนี้อยู่กับทางค่าย Noble Music นะฮะผมวันนี้มากับน้องชายผม KJ นะฮะมีอีกหนึ่งเพลงอยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมเป็นเพลงที่ผมทำไว้กับพี่สแตมอภิวัฒน์นะครับชื่อเพลงว่าเกลียดนะครับผมเขาว่ากันว่าเกลียดอะไรมักจะได้แบบนั้นนะครับผมเดี๋ยวลองไปฟังกันดูว่าเราจะเกลียดอะไรแล้วกันนะครับผมจัดไปครับข้างบนข้างบนแอบร้อนนิดนึง
One two three yeah เกลียดฝนพรำพรำเดี๋ยวก็ตกอีก เกลียดฟ้าคำรามฟ้าไม่เบาหน่อย เกลียดไข้ไอจามเป็นแล้วหงุดหงิด เบื่อที่ทำงานก็ต้องไปบ่อย เหนื่อยล้าเต็มทีก็รถมันติด ขับรถนานๆต้องเข้าใจหน่อย เกลียดพวกยืมเงินและก็ถูกบิด แต่ว่ายืมกันบ้างแต่ก็ยอมปล่อย เกลียดที่ได้ไปรักเธอ เกลียดที่ตอนนี้เธอไม่รู้เลย yeah ตื่นเช้าเข้าไปทักเธอ ส่งยิ้มให้เหมือนที่เราคุ้นเคย yeah แต่ใจเจ้ากรรมก็เกิดกลัวขึ้นมาซะเองเพราะก่อนนี้ชอบใครไปก็ได้สถานะที่ไม่ชัดเจนตลอด โอ้ คิดถึงคำที่เขากล่าวไว้ว่า เธอไม่ชอบอะไรก็ตามยิ่งไม่ต้องการเท่าไรยิ่งทำให้เธอกลัวเท่าไรกับเธอเหลือเกินอย่างนี้ต้องทำเช่นไรก็สงสัยที่อยากจะรู้ต้องเกลียดอะไรผมถึงจะได้คุณ ทำยังไงจะได้คุณต้องเกลียดดวงตาที่ทำให้ต้องมน หรือว่าตรงที่แก้มคุณเกลียดความน่ารักที่ไม่เคยน้อยลง หากว่าเกลียดและได้คุณจะเกลียดสิ่งนั้นทุกวันเรื่อยไปยิ่งเกลียดยิ่งรักแค่คุณทั้งใจต้องเกลียดอะไรผมถึงจะได้คุณ ทำยังไงจะได้คุณต้องเกลียดดวงตาที่ทำให้ต้องมน หรือว่าตรงที่แก้มคุณเกลียดความน่ารักที่ไม่เคยน้อยลง หากว่าเกลียดและได้คุณจะเกลียดสิ่งนั้นทุกวันเรื่อยไปยิ่งเกลียดยิ่งรักแค่คุณทั้งใจ Oh baby ฮะโอเค ผมเป็น hater ที่กำลังส่องดู you know โทษทีพอดีว่าเกเรก็แค่อยากรู้ทฤษฎีนี้จริงหรือโมเขาบอกว่า you get what you hate เลยหลอกว่าตัวเล็กไม่ถูกสเปคจดเธออยู่ในเซ็ตพูดถูก taste เพื่อนร่วมอยู่ในเฟซเพิ่งลบเมื่อกี้แหละช่างให้ได้ชอบ all night เธออีกรอบก็แค่หยอกล้อไปเกลียดเธอยากแต่ก็บอก alright เกลียดเธอมากจะไม่มองที่ใด บอกตัวเองว่าต้องรำคาญ เธออยากได้เธอจะต้องรำคาญท่องอยู่ในหัวว่าจะธรรมดาแต่อยู่ตอนหน้าก็ใจละลายต้องเกลียดอะไรจะได้คุณ ทำยังไงจะได้คุณต้องเกลียดดวงตาที่ทำให้ต้องมน หรือว่าตรงที่แก้มคุณเกลียดความน่ารักที่ไม่เคยน้อยลง หากว่าเกลียดและได้คุณจะเกลียดสิ่งนั้นทุกวันเรื่อยไปยิ่งเกลียดยิ่งรักแค่คุณทั้งใจต้องเกลียดอะไรผมถึงจะได้คุณ ทำยังไงจะได้คุณต้องเกลียดดวงตาที่ทำให้ต้องมน หรือว่าตรงที่แก้มคุณเกลียดความน่ารักที่ไม่เคยน้อยลง หากว่าเกลียดและได้คุณจะเกลียดสิ่งนั้นทุกวันเรื่อยไปยิ่งเกลียดยิ่งรักแค่คุณทั้งใจ Oh baby
ขอเสียงคนมีความสุขดังๆได้หรือเปล่า น่ารักมากครับ
ต้องเกลียดอะไรผมถึงจะได้คุณ ทำยังไงจะได้คุณต้องเกลียดดวงตาที่ทำให้ต้องมน หรือว่าตรงที่แก้มคุณเกลียดความน่ารักที่ไม่เคยน้อยลง หากว่าเกลียดและได้คุณจะเกลียดสิ่งนั้นทุกวันเรื่อยไปยิ่งเกลียดยิ่งรักแค่คุณทั้งใจต้องเกลียดอะไรผมถึงจะได้คุณ ทำยังไงจะได้คุณต้องเกลียดดวงตาที่ทำให้ต้องมน หรือว่าตรงที่แก้มคุณเกลียดความน่ารักที่ไม่เคยน้อยลง หากว่าเกลียดและได้คุณจะเกลียดสิ่งนั้นทุกวันเรื่อยไปยิ่งเกลียดยิ่งรักแค่คุณทั้งใจต้องเกลียดอะไร ทำยังไงจะได้คุณต้องเกลียดดวงตาที่ทำให้ต้องมน หรือว่าตรง ที่แก้มคุณเกลียดความน่ารักที่ไม่เคยน้อยลง หาว่าเกลียดและได้คุณจะเกลียดสิ่งนั้นทุกวันเรื่อยไปยิ่งเกลียดยิ่งรักแค่คุณทั้งใจนะ baby
ว้า
ขอบคุณคร
วส่งเสียงักับ ICEACE สวัสดีนะครับผม
บ สวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวขอเชิญ KJ นะฮะด้านบนเวทีด้วยนะครับ โอ้โห สนุกมากๆ เชิญเลยครับผมตรงกลางเวทีได้เลยนะฮะโอ้โห นี่เมื่อสักครู่นี่ ICEACE นี่คือลงไปด้านล่างเลยนะอ่าดื่มน้ำก่อนไหมดื่มน้ำก่อนไหมได้เลยได้เลยฮะสบายๆครับนี่อ่ะงั้นมาให้ KJ ของเรา ทักทายทุกคนอีกสักครั้งนะพร้อมกับแนะนำตัวกันหน่อยครับผมเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ KJ นะครับ จาก Noble Music ครับ
KJ ว้าว ต่อมาครับ
ครับผม สวัสดีครับผม ICEACE จาก Noble Music ครับผ
ไอ เอ
ม
ส โอ้โห เป็นยังไงบ้างสำหรับโชว์ในวันนี้ที่สองคนทั้งสองคนเตรียมมามอบให้กับทุกคน นี่คือแบบตั้งใจเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนก็ตั้งใจมาดู แล้วก็เจ้าของงานนี้ก็ตั้งใจจัดงานนี้
โอ้โห
มันก็เลยจำเป็นมาก ๆ และมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วครับ ที่จะต้องตั้งใจมาทำให้ทุกคน
นี่ เพลงที่จบไปของ KJ นี่มีเพลงอะไรบ้างฮะ
อ่าเพลงแรกนะครับ ชื่อเพลงว่า Good Boy ครับผม
อือหือ
แล้วก็เพลงที่ สอง เป็นเพลงที่ผม featuring กับพี่ Big D Gerrard ครับ ชื่อเพลงว่า Oxygen ครับ
อ่าออกซิเจนนะฮะ อ่าแล้วไอซ์เอล่ะ
ครับผมก็วันนี้ตั้งใจมามอบความสุขให้ทุกคนครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะงานวันนี้เราจัดขึ้นเพื่อแบบช่วยเหลือภัยพิบัติแล้วก็เด็กใช่ไหมครับผม
อืม ถูกต้องครับ
ก็คือการมอบความสุขให้กับผู้อื่น ผมก็จะมามอบความสุขให้กับทุกๆคนเหมือนกันตามคอนเซปต์งานเลยนะครับผม
อือหือ โอ้โห
ใช่ครับผม
นี่ไหนใครมีความสุขส่งเสียงมาหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
เอ๊ เรียกว่าเป็นโชว์ที่ยอดเยี่ยมทั้งสองคนเลยนะนะครับทีนี้พูดถึงความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานกับ Praew Charity สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อเอาจริงตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วนะครับที่ได้มีส่วนร่วมกับงานที่เอ่อจะส่งผลดีต่อสังคมต่อนะครับผมรวมไปถึงกับเอ่อชื่อชื่อคอนเซปต์ตอนนี้ด้วยที่เป็นเอ่อ
อือหือ อืม
grow grow together ใช่ใช่ครับ
Growing Together เติบโตไปด้วยกันอืม
ใช่ครับ ซึ่งมันทำให้เห็นว่างานนี้เนี่ยเล็งเห็นความสำคัญเอ่อที่สังคมของเราจะพัฒนาและอยู่รอดได้ต่อไปครับ ก็คือเราต้องเอ่อมีการให้ซึ่งกันและกัน
อ่า
แล้วทุกๆการให้ก็จะทำให้ทั้งผู้ให้และผู้รับเติบโต เพราะงั้นแล้วผมคิดว่างานนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการสนับสนุนให้เรารู้จักการเป็นผู้ให้
โอ้
และเป็นผู้รับที่รู้จักการให้คืนได้มากขึ้นครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ KJ หน่อยได้ไหมฮะอุ้ยตอบดีมากเลยโอ้เยี่ยมมากไอเอสนะครับ
ใช่ครับ
ครับ น้องตอบให้ผมไปหมดแล้ว
ตอบดีมาก
เอาความความรู้สึกก่อนก็ได้ฮะ
ความรู้สึกแล้วฮะ
อันนี้มามาเป็นครั้งแรกไหมหรือว่ามากี่กี่ครั้งแล้วครับ
ครั้งครั้งแรกครับผมครั้งแรกใช่ใช่ครับผม
ครั้งแรกเลยกับ Praew Charity สองพันยี่สิบห้า
ใช่ครับผมก็สนุกมากๆครับผมก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากในวันนี้นะครับผมแล้วก็
อืม
อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะทุกๆคนที่มางานนี้ผมก็เชื่อว่าได้บุญกลับไป เพราะว่าเรา
อืมใช่ครับ
อืม
ตั้งใจมาแบบทำสิ่งดีๆ ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
อ่าฮะ อ่างั้นพี่อาร์ตขอขอคำถามนี้ด้วย Growing Together อ่าถ้าในมุมมองของ ICEACE เนี่ยมีมีความคิดเห็นยังไงกับคำคำนี้บ้างครับ
Going together ใช่ไหมครับผม
เติบโตไปด้วยกันอ่า
เติบโตไปด้วยกันมันก็คือการที่เราเป็นเด็กแล้วเราค่อยๆโตไปด้วยกัน
<laughs> ก็ตรงตรงตัวกันเลย
ตรงตัว Going together คือการเติบโตไปด้วยกัน
<laughs>
คือเราได้เห็นการเขาเรียกว่าอะไร เติบโตการพัฒนาซึ่งกันและกันนะครับผมการเติบโตในทุกๆด้านเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นด้านแบบจิตวิญญาณด้านความสามารถด้านทุกๆอย่างนะครับผมก็คือการเติบโตไปด้วยกันเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเติบโตไปพร้อม
โอ้
ๆ กับอ่าแพรวนะครับผมเพราะว่าโอ้แพรวนี่ก็มีมานานมากแล้วใช่ไหมฮะ
สี่สิบหกปี
สี่สิบหก ปีใช่ครับก็อยากให้ทุกๆคนเติบโตไปพร้อม
อ่าปีนี้ครบรอบสี่สิบหก
ๆ กันไปเรื่อยๆนะครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยนะครับอ่ะให้ฝากผลงานกันดีกว่านะครับผลงานของตัวเองแล้วก็ช่องทางการติดตามได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม สวัสดีอีกครั้งนะครับ ผม KJ นะครับ ก็สามารถติดตามผลงานของผมนะครับ ได้ในช่อง Noble Music นะครับ ทางค่าย Noble Music ก็จะเป็นคนอ่าดูแลเรื่องนี้ทุกอย่างนะครับผม
อ๋อ
แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามช่องทางส่วนตัวของผมนะครับ ก็สามารถ search Instagram นะครับ KJ สองพันสาม S ได้นะครับผมแล้วก็เพจ
อืม
Facebook KJ ครับ แล้วก็เร็วๆนี้จะมีเพลงใหม่
หุย
มาให้ทุกคนได้ฟังกันครับ ชื่อเพลงว่าไม่ใช่ Justin จะเป็นยังไงก็ รอติดตามกันได้ครับว่าเกี่ยวกับอะไร
ว้าวเดี๋ยวนะชื่อเพลงคือไม่ใช่จัสตินเหรอ
ใช่ครับ
หรอหุย หุยอยากรู้เลยเนาะว่าจะเป็นยังไงจะได้ฟังกันประมาณเมื่อไหร่ฮะพอจะ spoil ได้ไหม
ก็ติดตามดูใน Noble Music ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่า
เดี๋ยวอัปเดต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 ไปพร้อมกัน
ปล่อยกันวันไหนครับผม
ได้เลยนะฮะอ้าว ICEACE นะครับเชิญเลย
ครับผมของผมก็เช่นกันนะครับผมก็ติดตามกันได้ที่ Noble Music เลยนะครับผมก็จะมีเพลงเร็วๆนี้ก็จะปล่อยให้ได้ฟังกันนะครับผมแล้วก็ช่องทางผมเองก็เป็น
อืม
i underscore alright นะครับผมหรือว่าพิมพ์ว่า i s ก็เจอเลยนะครับ I C E A C E นะครับถ้าพิมพ์ว่า A G E เนี่ยจะไปเจอแมมมอสลูกวอลนัท
<laughs>
จะไม่เจอผมนะครับ
อ่าฮะ
เอสโพดำนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
อ่าฮะ โอเคครับนี่คือสองศิลปินคุณภาพของเรานะครับ KJ และ ICEACE
Goodbye.